ปลาแดกนางฟ้ากับปลาแดกนางฟ้าสู้ปลาแดกยายเมียงบ่ได้ดอกค่ะ ปวดน่ะหมู่เจ้าเบิ่งก่อน <laughs> บ่ทัน หมู่เจ้าเบิ่งก่อนว่าหันตักส่ำใดแม่ ว่าหันนี่
ฮะ
พี่ค่ะ บ่แซ่บได้จั่งใดจ๊ะ
ปรุงปลาแดกไหมปรุงปลาแดกไหมตามกลุ่มหอมกลุ่มพูด
บ่แซ่บได้จั่งใดคะปลาแดกแม่ยายเมียงอะ เว้ย ใส่ทัพพีหนึ่งก็ลองเบิ่งซั้นแหล้ว ตำใส่ ยามตำใส่อีกทัพพีหนึ่งเนาะ มีทุกแนวจ้าพี่น้อง ร้านยายเมืองมีทุกแนว
อังคาร
จ้า
คือ บ้านผู้ใด
มีทุกแนว
พากันมาแต่หึงล่ะนี่
มาเมื่อคืนนี่ พู้นน่ะ
เอ้ยเป็นแม่น
เบิ่งหลานน้อยนี่สู
มีแตกแล้วนอนเสียวะ
หลานน้อยกับปู่นี่สู ตาเลินนี่กับพ่อเลินนี่สู อุ๊ย อุ๊ย ว้า ฉี่หมา
ที่มานั่นนั่น ใช่ ใช่
เอาใส่จั่งใดพะนะ
เอาพริกนี้มาตั้งพริกแห้งนะ
ผสมกัน ตำผสม
นั่นน่ะน้ำ
ผสมจังใดเนาะ
อันนี้เปิดแล้ว
ผสมว่าเอาเอาอันไหนเอาอันนั้น
เจ้าก็เอาบักพริกได้แซ่บเจ้าก็เอาคัน บักพริกได้แซ่บเจ้าก็ตำโลด แซ่บหมดล่ะ
เป็นได้คือหอดแม่วะก็พอบ่ไป
บักพริกได้แซ่บเจ้าก็ตำโลด แซ่บหมดล่ะ
เป็นได้คือหอดแม่วะก็พอบ่ไปญี่ปุ่นนะคะ
คิดฮอดอยู่
มาตรงมือ
ไปบ้านเจ้าบ่คืนหอดดอกเจ้าบ่มาจะเคลียร์สะดอก
เฮ้ย
มันก็มาตลอดได้เลยพี่กายก็มาได้เนาะ
ยังว่าเดี๋ยวเออเห็นอยู่
สองปีที่แล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
ยิ้มห่าง
พูดอยากยืน
ยังว่า
ปลาทู
ไม่อยากยืนอย่างเดียว ไม่อยากยืน ไม่อยากยืนคนน่ะเอาเอา
ปิ้งไก่มันสิแห้งแล้วนี่ของจอบ
เอา
พอแล้วนะ อุ้ย อุ้ย มันฮ้องใส่กล้องติสู
ได้ลูกชายสิดีเด่นอ่ะ
โอ้ย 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 มันฮ้องใส่ปันเสี่ยวเถอะวะ
ใช่
เอ้อ ฮ้องใส่ปันเสี่ยวเถอะวะสู
นี่แต่อยากยืนอย่างเดียว
มันสิไปแล้วเนี่ย มันสิไปแล้วนี่ว้าย อุ้ย โอ้ย อ้ยา อ้ยา เอ้ยชื่อชื่อพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ห้อง ห้อง วัน
อู้ยแต่มันหนามึนเนาะชูลูกไผวะ พุ่นน่ะ ลูกอีนิ่มดิชู
ห้องลากแล้วมัน
เอ้ยเป็นบ่าวแล้วสูได้ใส่สุดใหม่คือขนาดเลย เจมุกเพิ่นซื้อมาให้ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผมเจมุกก่อนคุณครั
ครับ
บไหม
เอาลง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 นะ
ขอบคุณครั
เอ
บเอ้
อ
ยยุย
คือแล้ว
ตัวจริงมันเป็นตาสังกว่าในรูปในกล่องอีกเด้
เออ เออ
ห้องคือแล้ว
เออครับ
ก็คืออีพอเนี่ยล่ะอ๋อคืออีพอเนี่ยล่ะมันคือไผ คือตะเลินนี่นั่นล่ะ คืออีพอเลินบ่ชัว
คือ
น้องเก่า
เตี้ย พุ่นน่ะคือกันค่ะกันเชื่อ
เฮ้ย
เอ้ยเพิ่นน่ะเอ้ย
ตายตาย
ม่วนคักพุ่นน่ะ
ห้องเราคนบ้าน
อืม อืมว่าห่อหรอ ห่อครับ แปะแปะ
นี่จะสิกินกับ
แปะแปะ
มีทุกแนวพี่น้อง
แปะไม่แม่แปะแปะ
ต้มบะหอยต้มบะหอยโอ้แซ่บคักนัก แนวแซ่บ เอ้ย วงใหญ่เมียงตำบักหุ่ง บ่แซ่บบ่เงินบ่แม่
แต่เอาเงิน แล้วบาทไม่เมีย
บ่แซ่บกินบ่แซ่บไปหาหมอได้แล้ว
ลูกสาวก็สำคัญที่สุด
ยายเมืองอายุเท่าไหร่นะยายเมือง
เจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบพุ่นน่ะโอ้ยย่างไกลบ่ไหวแล้วยังไปตลาดเช้าแต่ตีสองพี่น้อง
หกสิบเก้า
มันคักพุ่นน่ะ
บ่เป็นตะอยู่เนาะ
บูดอง
อยู่
ร้านอะไรเกาะร้านอะไรเกาะที่ตำบักหุ่งใส่ทัพพีหนึ่งสู่เมียเมียงบ่ได้เด้อเท่าทะเบิ่ง ซาซ่าเจ้าซาซ่าแม่พูนน่ะบ้านบ่แซ่บได้จังไดคะ บ่แซ่บก็บ่เอาเงินล่ะค่ะบ่แซ่บเต็กลงอีกผงชูรส เออ
เอามาบ่ะเอามามา
สู่แม่เมียงบ่ได้ดอกค่ะ สู้ยายเมืองไม่ได้หรอกค่อยบอกไว้เลย
นะครับผมเลยกับหาว่านะทำมุ้งนะ
ผงชูรสซองหนึ่งหน่อยคักนี่แหล้วคักๆนี่แหล้ว เนาะแม่ ขาดทุนเลยแบบนี้บ่ได้ดอกกำไร อืม
น้ำลายแตกแล้ว
น้ำลายแตกพี่น้อง พี่น้องจ๋าน้ำลายแตกแม่ซิม
อ่ะมีแต่จะกวาดบ่เนี่ย
อืมพี่น้อง พี่น้องหนามุนอะไร เจ้าทักมา
ฮะ
เจ้า อืมโอ้ยกินฝีมืออีแม่ ดวงเขาอ่ะน้อง บ่เหงาหอยแผ่นอากาศ อืม
ผู้ใดมาตำกะสร้างที่นี้นี่โคกเดียวกันเนี่ย
แซ่บคักไปกินปะเนี่ย เทลงจวกนี่แม่เทลงงามๆนี่แม่ อืม
น้ำอยู่น้ำเนาะ
เทลงเลยค่อยเทน้ำออก พี่น้องเอ้ย หาใส่บ่ได้อีกแล้ว
พาลูกห้ามห้ามพาลูกไว้
สุดยอด
พาหลานมา
คุณน่ะ แซ่บคัก หมดเท่านี้ อืมคุณน่ะพี่น้องเอ้ย
นี่ก็เป็นหนึ่งใกล้บ้าน
เมนูต้อนรับอีแม่อีพ่อหนึ่งไก่ไปถ่ายพี่น้องไก่บ้าน
ใกล้บ้านพ่อกลับเขามาถ่าย
ต้มบักหอย
บ้านใกล้ถ่ายลูกก็นะ
ตำบักฮวงโอ้ยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันคุณน่ะ
เอาเดี๋ยว
มาผู้เดียวจะนั่ง
จ้า
มาผู้เดียว
ผัวหนูอยู่ข้างในมันแฟนอยู่ข้างใน
เอาเอาไว้ลงเอาเนี่ยข้องเขาข้องเขาไป
โอ้ย อืมพอตอง
เดี๋ยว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 
เออติด
เว้ยอันนี้พอยังไงชัว
แตก
ฮะ
เออติดแตก
หน้าเท่าเท่ากี้ให้นี่ชัว
เออติดแตก เออติดแตก
มันลบตะกล่องนี่ชัวอุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮ่าฮ่า
อ่า
ฮ่าเอาแล้วเอาแล้วฮ่าฮ่า
จะไปใส่จะไปใส่
หวัดดีจ้ามาวันนี้ได้เวลากินข้าว ถูกมา
เออไม่
กินข้าวพี่น้อง
ว่ารถมันงามเดี๋ยวรถไปดิ รถงามแต่ขั้นลำดับเลยนะ
เดี๋ยวกินยากันเขาจะกินยาดิ
ก็เลย
ตัวเห็ดน้ำกินไปละตัว
กินมันก็น่าบอกหอยโจบ
มาความ
บอกหอยโจบหอยหน้ามัน
อยากไหม
ไปปิดสามโมง
เป็นเด็ก บ่บ่ได้กินโดนละ
พอมาก
นะ
แฟนมานำบ่แฟน
เอาไป
ไปนั่ง
เดี๋ยวแต่บังเอิญเด้องั้น
ไปที่บัก
ยาอะไร
โยกเจ๊กโยกเจ๊กโยกจ้าเจ๊กเจ๊ก
กินยา ร่มเอาทานเลยวันนี้
อ้าว
กินเลยนอนฟังเรา
กูจะมาเลี้ยงหมูแห้งแต่กูไปล้างมือกัน
เรา เลย
เอาหลาน
กินแล้วนมกับขนมแล้ว
น้องบอกใคร
เอาได้ว่าเฮ้ยจะพาหลานลูกเลย
ห้อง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 
นอนฟังแล้ว
ห้องห้องบ่ได้เด้
เยอะยา
ได้ท้อง
แม่บอกใครเล็กอีกวะเนี่ย
บอก
เฮ้ย
แต่มาล้างกุลาเรื่องนี้เรื่องนี้
อืมกับย่าเนาะ
เออ
โอ้ยาย
เห็นไข่
น่ะ
ไข่นิดเสีย
ไปจุ
เออตึง
ไปทางไหนอีกเอ้า
ไปยา
เอาไหม
ต้อง
ไปผม
มาถึงเลย
ต้องคอนมาดิ อืม
อันไปเย็บของแล้วไปยังก่อน
โลกจีโน่
หนู
เขาขึ้นมาอีกสิ เราเคยเป็น ไม่นานเคยเป็นไม่
นั่งพี่มานั่งพี่
เคยเป็นเป็นเป็นไง
เอาอะไรขึ้นมานี่
โอ้ยได้หลายเดี๋ยวได้ก่อนนะ
แล้วนอนนั่งใส่
คนบ้านมะขามหวาน
ไอ้ไอ้โว้ยไว้ละโต
เปลี่ยนมุมกล่องค่ะ
มะขามหวานครับ
กินต่อ
ยังกูดอง
คือว่าจะได้ก็หลานหน่อย
อันนี้ก็ยานบอกนั่นเจ็บท้องซื้อ
เสียไร
บ้านมะขามหวานไหม
เปิด
ฮะ
เสียไร
เจ็บแล้วก็ยาก
เสียไรสิ
เสียไร
โอ้ คือมันคือเหี้ยมเด้เสียไรมันนี่ไหม
น้องแม่ตามให้
ให้แม่ตามให้แม่
อุ้ย
เสียไรบ้านมะขามหวาน
เจ้าคนเจ็บเจ็บท้อง
ไม่ไม่ยังคนหลังอยู่
เสียไรเสียไร
ไม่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 อยู่ข้างหลัง
โอ้ บ่ได้ดอกซื้อพัทยาบ่เลย
ไหนพ่อนี่เจ๊
ซื้อไม่เอาซื้อไม่
จะได้เหรอเนี่ย
เสียไรมันจะพัทยาเลยเสียไร
พ่อตองก็เป็นโรคเหี่ยวหนูแม่ติ
ฮะ
เป็นอยู่อ่ะ
อันนี้ก็ละ
เป็นโรคเหี่ยวหนูอยู่บ่
พอแล้วนะ
ผู้ใดบ่
แต่เราใส่ยังไงหรอ
พ่นพ่นเทียบพ่น
ดูบ่
พอพอได้หากินคือพอยังเล่นอยู่ไหมพอหากินได้พอ
พี่น้อง นี่มันถือแก้วนี่ให้นะ
เอา
ได้หาอยู่หากิน
พี่น้องเบิ่ง
เออแต่มันคนบ้านคน
ป้าพี่น้อง
ไอ้พวกยังเทียกันตัวมันแหกแต่เขาอยู่ในโทรทัศน์มันกันน่ะ
บ่เคยกินจังซี่เด้เนี่ย บ่พอปลาแดกน้ำปลา
เขาปรุงอย่างนั้น
นี่
น้ำ
ว่า
หลังนะลุงเบิร์ด
น้ำปลามาเติม
ไอ้นั่นมันบ่เอาบันห้องหรอก
ลุงเบิร์ด
ตายแล้ว ตายแล้ว
อยากกินเขาจะได้น้อยไปนะ
บ่เคยกินอั่น
กูกินก่อนเถอะกัน
ซอยจุเลยพี่น้องข้างหน้าข่อยแพ้ อันนี้หนาว่าหนัก บาด ตับพี่น้องตับ บ่เคยกินนะเนี่ย
พี่แม่ขอบคุณเขาเลยนะ
น้ำมาใส่บนเนี่ยลาบ
อืม พอดีไป
มาใส่น้ำบนไหน
ผู้ใดเบิ่งนั่น
แบบ
ใส่น้ำบนไหน
ฮะ
เอามาจังไงได้เจ้าได้
เอาลง YouTube นะหมอ
โอ้ยเรื่องงาม
อย่างงามค่ะ
เอา
เรื่อง
เพื่อจะซื้อ
แน่นอน
น้องกินแล้วแม่กินรุ่นมูกันเลย
นี่ก็จะพูดได้ที่
เราเบื้องหน้าตาของมัน
อย่างงามเนาะ
ไปต้องไปซื้อแม่หลับ
ที่ว่าจะเชื่อได้แน่นอน มีเตาไปเยอะเขาตั้งเนี่ยยังวัน ไปกินเที่ยวมาลาเนี่ย
ครับ
นั่น มีขายที่ประเทศเขา
เอ้ยไอ้มันอยากยังวะ
เขาจะมีบอกหอยบอกว่าคือกันบ่หอยสีนี่บ่
บ่มี
ต้องให้ทะเล
ห้องมันอยากยัง
หอยทะเล
พามานั่งเนี่ยนี่ พามานั่งนี่มันอยากยัง
เอ้ยมานั่งไว้กับเจ้าอยู่ขอตา
ห้องอ่ะมันอยากยัง จอนเลือก จอนเกิน เอ้ย
ว่าจะกลับมาตัวนั้น
กลับไปที่ไหนอ่ะพ่อตอง
อยากนอนแล้ว เนี่ย
ไปไปไปนอน
พวกเรียนนี่คือพวกว่าตั้ง เนี่ย
ไม่กินเหรอพ่อ
สี่หมื่นเหรอ
ผู้ทานที่แม่
สิบ่เตรียมนะครับบ้านเนี่ยแต่มางามก็บ่ไปซื้อ เป็นยังไงเนาะเอ๊ะแต่ตาลงสีบ่ดีเลยเด้อ เนี่ยงามนะครับเรื่องลงลงสีบ่ดี
เนี่ยนะค่ะ
กูไม่ได้ป้อนนะกูไม่อยากเลย
อะไรพี่น้อง
โอ้ยแต่นี่แต่หมอเรื่องว่าอีหลาสิมาว่าซั่นกันได้
มีดีมี
ตอนไปบอกขอโทษบอกว่ามัน
ปลา
ว่ามัน
มันมีแต่ผงชูรส
ว่าหมอพร
ว่าที่พอค่ะครับ รถมันติด
เอามีว่าฟังอยู่
โอ้ยหมอพรมา
สาวหลา สิมาเนี่ยจังมื้อใดว่าซั่นหมอเรื่องว่าฟังหลายเที่ย
มืออื่น มืออื่นข่อยมาเบิ่งลูกสาวหลายตัวมืออื่นพนันหมอพร
อืมเนี่ย
รถติดยัง
หมอพร
เออ
โอ้ก็ผู้ดีคือพ่อคือเมียเขาน่ะคือว่าเนี่ยนั่น
มันอยู่นี่ละ
อะไรนี่เสีย
สาวเจ้าผู้ดี ผู้คือเจ้ากันนะ ว่า
เนี่ยว่า
แต่คือลูกข่อยมันโคตรได้สำหรับ
อืมอันนี้มันก็ธรรมดาแล้วมันมันเรื่องจังว่าเนี่ย ปันในโลกโตบนเราพ่อรอคือว่าเนี่ย กินนี่หลายกิน ทำมือเจ้านี่มันบ่ไปยังซ้ำต้องข่อยนี่มันเขียวบ่ดีเด้นะ
เรียกมาแค่หนูเขาต้อง
ต่อห้องว่าเราได้แต่งแต่งหน้าเสริมหน้าเสริมหยังบ่ปานบ่ดีข่อย
เสริมเราคนผู้ดีมันบ่ได้เปรียบแล้วน้อย
คนแพ้นี่คือจังไดใส่หน้ากากเห็นนะ
บ่ได้เสริมดอกผู้นี้นั่น
ใส่เห็นนะหลายสิวมันสึก
หน้าตาดีดังโนงก็บ่สิไปเสริมหยังอีก โอ้ยมันยังสักพังกว่านั้นเด้
กินรู้
เออ
แซ่บวะ
ฟัง
ท่านได้ชิมเลยเนี่ย
เอาใส่ครับ
ต้องว่าเป็นรสชาติอะไร
เอาลงขึ้น
โอ้ยเขาเจ้ากินเป็นบ่นั่งคือไปจะเชื่อแต่
พี่น้อง เอ็ดมาคุยให้กูกินบ้างนะเอ็ดคุยบ้างนะ
เนี่ย
คุยคำยังไงลง ยูทูบ หน่อยไหมของกูหน่อยไหม
โอ้ยกินกินคือเขากิน
พี่น้องลง
เอานั่นมาเอาก้อนไว้เฮ็ด
ก๋วยเตี๋ยวเลยเด้
เฮ้ย
อืม แซ่บค่ะ
แต่ว่า ท่านได้ชิมมั้งวะ
แต่ว่ากูขมอีกปะ
มันจะมีความสุขจังซี่ล่ะมา
ฮะ
ทำไมกูกูขมอีกปะ
ควบคุมลูกโตด้วยนั่นบ่เห็นหน้าเห็นตากันพ่อแม่ก็ดีใจเด้
อืม อืม
อยู่ได้กินกันก็มีจังซี่เลย
ทำไมกูกูใส่ขมอีกเหรอ
เนี่ยเยอะเยอะ
แต่ว่าอีพอกิน
แต่ว่าเฮาก็บ่มีจัง
มาเลย
บ่ได้อืมแค่วันพอดีพอแล้ว
ซี่แม่นบ่นั่น
นี่เด็ก
แซ่บ
มาลูกมาโตไปเห็นพร้อมเพรียงกันมันสุดยอดของแท้คือกัน
ของเขาก็ไม่เปิด
ก็เอาของขอก็ต้อง
เอากินนี่ล่ะ
เอาเสียงออกไปอยู่เสียง
เจ้าค่ะ
เนี่ยน้ำเนาะ
มันจะบ่มีหม้องจอดแล้วรถพ่อกับลูกก็ได้พันคำวันก็เป็นให้
บ่มีหมองจอดมามาครบนี่ให้ตัวสิเสียงมาอยู่ตัวอายาก็เลยนะ
คิดยังไงว่าไม่เงินเติมน้ำมันเอาล่ะ
ตะกี้เอ้ยบ่เปิดดอกตะกี้ที่ผู้ใหญ่เล่นกว้างๆได้ล่ะหม้องนี้พอเฮียนบ่หลังนี้ปานนี้ บัดซุมื้อนี้ได้ครับก็เป็นนั่นบ้านนั้นบ่จะแนว ไว้ ตะกี้ที่กว้างหม้องนี้
แจกลงแจกลงอยู่กัน
บัดนี้แคบลงแคบลงมาล่ะ
ผมบอกว่าคุณนะผมบอกนะ
พอเรื่องที่มันคือแคบแต่บัดนี้ว่าซะดอกที่คือกว้างแต่ซะเนี่ย
ให้กันนะนะกับว่า
อ่าให้หนาหน้ากว้างได้ล่ะ มันไปหน้าพัฒนาไปหน้าโอ้มันถอยหลังตะกี้เอ้ย
เอาขึ้นมันหมอลำขึ้นมันหยังก็บ่ได้ยินเสียง
กว้างแล้วที่
เจ้าเสียงสองครั้ง
ยินเสียงก็เอ้า เอ้าเอ้าดู
จอกหัวอะไรไหม
มัน เลย
ลองหูมันมันก่อน
เขาบ่ไปซ้อมมัน
มันล้ำคือมาล้ำแต่เนี่ยมันห้องเออเออ
เออ บ่ไปซ้อมบ่ดอกมันจังได๋ล่ะมันก็ปานนี้เนาะเอาก็ยังแล้ว
นอนอยู่ตรง
ไปแต่นอนสบาย
นอนอยู่ตรงแบบได้ยินแต่เสียงดนตรีบ่ได้ยินเสียงคนเว้า
ถ้าคนบ่ยินนะ อาจจะมันจะดังไปเลย
บ่เสียงคนบ่
มันจะเยอะ
อย่างนั้นค่ะ
ได้ยิน เอ้ากูตู้กูนึงบ่ได้กินน้ำบานตาไปนั่น
คุณหมายกล่อง
บ้านบักขามบ้านก็คือเย็นเป็นสุขหมัวเบิดก็เป็นสุขอีหลาก็เป็นสุขคือกันเนาะนะ
ค่ะ
ผู้คอยว่ากันอยู่บางเรื่องอีหลามันสิได้มาบ่เรื่องมันคือ โควิดโคเบี้ยวอะไรแต่ว่าซั่น
กักตัวที่ที่หนึ่งเนาะ
มันก็เป็นจังบุญอยู่อีหล่ะ
ต้องขอทั้งหมด ต้องขอน้ำ
อันนี้มือเขาอยู่นี่
ก็พอตามใจครับ
ติดเรื่อง
เอาเขาบอกตำเลยไหม
มีเรื่องก็บ่เรื่องบ่ได้ไปไสดอกถ้าเฮ็ดแนวกินแซ่บมีเรื่องเฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บอีหล่าเนี่ยสู
เขาบอกต่ำมันอีกห้าบอกไหนเขา
เลยบ่ได้เศร้าเพื่อนเพียงเขาเรียกร้องขึ้นมาอีก ลูกขึ้นมาวันนี้รวยก็บ่มีเรื่องก็ได้โอ้ยจังสิว่าจังได๋เนาะแม่นบ่
เจ้าสองมาสองผมว่าผมว่าเรื่องบอล
โอ้ยกูบ่มีเที่ยวซั่นดอก
ยางของเขาคืออัดต้องกูรัก
ผู้ใดก่อน
มีผู้เดียวเท่านั้นเที่ยวกูบ่
นี้เลย
ผู้ใดก่อน
ไปหาเที่ยวอะไรปานนั้น
บอล
อันมีตัวผู้เดียวเท่านั้นเที่ยว
หาลัก ที่หมูแดง
บ่บ่เป็นคนมักเที่ยวอะไร
ปิ้งหมูแม่เนี่ยคือว่าพังมาเกี่ยว
นักมือไหนว่ายังไม่มาได้แม่
หากินตัวคนบ่เทียบกัน
แม่นกิน
คนบ่เทียบก็หากินตัวบ่มีเงินมีทองเนาะ ผู้ข่อยก็ดูก็บ่ได้นั่งกับพ่อสู
ยังก่อน
ดูคือก็ก็อีกแม่วันนี้ถอมาคือดูก็แต่เลื่อนเจอไหนว่าซั่นเนาะ
คือว่า
มันสายป่าที่ว่าซั่นเนาะ
ที่ว่า คือว่าไอ้ละอายะอะไรเขามาในนอนในเฮียนก่อน
บ่ด้วย
มันนอนแต่จนมือเขาบ่ให้เงินเดือนไม่ได้บ่เขามา
เนี่ย
นี่ดอก
ไม่ได้ได้ขาด
คือว่าอายะว่าขังเจ้าบ่นอนในเฮียนบ่ให้ส่งเงินให้เด้อ
ตุ้มบักเลื่อนก็เป็นเรื่องมันบ่เปียงเพียงสว่างโน่นั่ง
มาอยู่มาเขาเดี๋ยวกูออกนี่
คนผู้ดีว่าแต่ได้ท่าข้างหรอก
ก็มาเจ้านอนอยู่เฮียน
หมอบ่ผู้ดีเนี่ยบื้อ
ใกล้คือคันถึงตัวเดี๋ยวพอเจ้าจะตัว คอยเป็นพายกระซิบเลย
ก็จะก็จะ
นอนจังได
นั่นเลยเด้อครูบา
มันนอนจังได
เมาหล่อไว้ไว้เด้อครูบา
ก็ใจขาดตายก็
เมาหล่อไว้
ใจผู้อื่นหรอก
เจ้าบ้าน
มึงถนอมเสียมาเล่น
พ่อมานอนบ้านไม่ได้หรอวะท่าน
เอาหันเลย
เนี่ย
โอ้ย
เนี่ยผู้นำเลย
โอ้ยมันเป็นคนตาบอดเนาะ
อ๋อยามใด
แก้มเลย
นอนแรงแรงเลย เนี่ยยามไหนเนี่ยยาม
ตัวมันห้อยนี่อวดห้อยมาบ่หัวมันตามไป
ผู้ใครทอทอเติมบ่นั่งผู้ใครยังจะได้หกสิบหนึ่งไหมครับผมเรื่องนะ
ที่พอเจ็ดสิบว่ามันเด็ก
เขาก็ว่าเลยไปซื้อนั่นว่าหยอกตัวเฮ็ดเวียกซ้ำหกสิบนี่ไหม
เออไอ้ผมมาเอากินน้ำ
ขายกล่องเมื่อวานที่สาวไม่อยากเขากล่อง เราง่ายครับ
เอาบอกนั่นมานั่งเขาฟังในตัว
มี มีเรื่องเตือนตัวหกทุ่มครับ
มันง่วงนอนเลยเนาะ
เซ็ตอย่าง
พี่เบิร์ด
มันได้นอนจังเจ้
ก็ว่าเป็ด
มีเรื่องเตือนตัวหกทุ่มไปซื้อของกับพี่เบิร์ด
นายถูกเลย
อืมตายก็ตายที่เดี๋ยวมีเมียว่าซั่น พี่เบิร์ดพาไปตัวหกทุ่ม มันมันมันเป็นเรื่อง
นั่นแหละครับบอกมันมีแล้วแต่เรื่องเดินเจ้าก็ตอบ
ต้องผมเลยหน่อย
ไปเนาะ
เอาแน่ๆเส้นเขากำลังดูตัวเนี่ยผมก็ได้ผมเขา
นะ
ไหนบอกอีพอแล้วทำไม
เปิดซ้ำแล้ว เฮ็ดเปิดเฮ็ดมันนี่กำลังดูซ้ำนี่เขา ให้ห้องมันกับ
เนาะ
มันเอือดแล้วบัด
แบบ
เรียกตอบยิงเขาเป็นว่า
กินเป็นบางทีนะไม่ค่อยกินหรอก กินแบบถีบแตกไม่ค่อยกิน
กินเอาเด้อเจ้าผู้ดีกินเนี่ยเขาเจ้าว่างนอกประเทศนอกกินนั่นสิแข็งแข็งแรงว่าซั่นนะเห็นว่าประเทศอื่นเขาย่านบ่เขาใส่
อืมปิ้งไก่สั่นกินเนาะ
เพราะว่าผู้ใดน้อยให้ตีหน้าท้องก็ย่าน
ต้องถูกกินเนาะ มันหนเมื่อยครับเลย
ย่านนะสอง
ย่านเขาบ่เจ้า โอ้ยเรากินบวชเป็นสัตว์เนี่ยเมียเยี่ยนปัญญาไม่มีเมียบัด อยากไปโกนโอ้เดี๋ยวก็ย่านเขาด่า ที่เยี่ยนพอเลื่อนเนี่ยกินอากลากเมียเยี่ยนท้องกี่ทุกข์เลยกูว่า พามันไปเจียงหมูเลย กูกินดอกไปหาเที่ยวบ่อยากแนวกิน
นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละป้าบุญไปบุญบ้านไม่ยัง
มามา
มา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 
หรือไปเขาถอดกินแล้ว
มา
เบิร์ดได้เก่ง
กินเลยนะ
ว้าย
มาแนวกินกับบ่อยากไม่นั่งหันแนวเยี่ยนอยากได้บัด
ยังไงหนึ่งไก่เนาะ
บ่
พ่อ
อยากบอกพี่
ก็เลยว่าแนวกินมาเรื่องกองกันอ้ากลากอยู่ว่าสะดอกก็เลยอยากโอดเอาได้ให้บัด
ตกหอยอ่ะ
พ่อเป็นสั่นพ่อ
หลดมึงอ่ะ
นี่แหละป้าไปบุญบ้านไม่ยังสุนันไปเงี้ยแนวสัน โตมาเตรียมตาดว่าเขา
กูกูอยากไปอีกเลย
บ่หิวบัดกลับมาหอดบ้านจะบ่หิวเขา
บอกแค่นี้พากูไปเนี่ยทำไปได้ว่าสนเนาะ เขาก็นี่ อีกสิบปีไปว่าได้นั่งทุกคน
กลับมาหอดบ้านต้องยึดทุกสิ่งยากบ่เนาะ
ของจะทุกข์ยากมาก
ตกสอง
เอาสุดนั้นสุดเงินเสียน่ะเจ้าเอาด้วยพี่ว่าเอาไปเจนี่บ่
เนี่ย
เงินเสียไปเบิดบ้างมัน
เพื่อพอเพื่อมัน
ว่าแบบบัดคอยก็บ่ได้ไปกับที่ก็บ่ได้เงิน
กินเขาแล้วอาบน้ำนอน
มาใส่
เอาสุดไปหาบัก
มันเป็นบ้าน
บ่เอิ้นว่า
ลานละ กูมานอนอยู่กูบ่เรา
ฮะ
เขาบ่ได้มา
ยังมาเลี้ยงยังเมียเอ้ยบัด
เขาบ่ได้เขาบ่ได้มานำเนาะ
ผู้ใดกับมึงแจก
มึงบ่ได้ว่าเสียเนี่ยกูบ่
เพราะเรา
กูว่าเอาอัน
ต่างคนต่าง
มองว่าว่ากินไว้นี่ก็ได้มันบ่ล่ะเงินเอาไปซะนั่น สองพันห้าร้อย นั่นเอาบัตรก็ไปกับขี่มาไว้ให้ซะ
มาแค่
กินเบียร์จิโดเนี่ย
หัวจุ่มกันเนี่ย
กินเบียร์ก็เอาเบียร์ตัว
พวกเขาเจ้ากินแตะเช้าแตะเขาเจ้าบ่เคยกินข้าวสวยคือเฮาเนาะ
ทำท่าบอกซื้อ
เด้กินกับบักเอ็ดนี่เด้
คอยกินแต่ข้าวเที่ยงพอ
มาเออ
อืม พุ่นน่ะ
เรียกกินข้าวเนี่ย
เปิดเฮ็ดเอง
เพื่อจะกินแต่เสาพะนะ
ไม่ใช่หลาน
โอ้ยเงินไหล
ไม่ใช่หลานกินแต่เช้า
กินน้ำรถ
เรียกกินข้าว
ไปเริ่มเอาบ่บ่อยากก็บ่
ไปละพี่น้อง
ว่าอยากทำกิน
อยากกินรถ
แค่นี้ละ
เต้ย
ย่านตาตายป่าว่าซั่นไปเรื่อง
นี่ให้เบิ่งอาหารเมนู
แก้ม
ไปเรื่อง
มื้อนี้พี่น้อง
เนาะโอ้ยครับ
เฮ้ยสิว่ากินเจียมเดี๋ยวกูว่านี่แหละเป็นแนวนี้แนวกิน